สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสุภาษิตบทที่สามสิบข้อสิบห้า สิบหกนะครับ ผมให้หัวข้อในวันนี้ว่าสี่สิ่งที่ไม่เคยถูกเติมเต็มปลิงมีสองปากมันร้องว่าเอาอีกเอาอีกมีสามสิ่งที่ไม่เคยอิ่มหนำที่จริงมีสี่สิ่งที่ไม่เคยพูดว่าพอแล้ว คือแดนผู้ตายครรภ์ของหญิงหมันแผ่นดินที่ไม่เคยอิ่มน้ำและไฟที่ไม่เคยพูดว่าพอแล้ว พระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยนะครับพระคัมภีร์เริ่มต้นด้วยคำว่าปลิง ปลิงจริงๆมันมีสองปากจริงๆนะครับแล้วก็มันกำลังพูดบอกว่าเอาอีกเอาอีกซึ่งจริงๆมันต่อเนื่องจากข้อที่สิบสี่ก็คือคนที่ขูดรีดคนจนเนี่ยเท่าไหร่เท่าไหร่ก็จะเอาอีกครับแม้ว่าจะมีเท่าไหร่ก็จะเอาอีกแต่พระคัมภีร์ในข้อที่สิบห้าได้พูดถึงบอกว่ามีสี่สิ่งที่ไม่เคยอิ่มอะไรบ้างครับหนึ่งแดนผู้ตายซึ่งหมายถึงอะไรพระคัมภีร์ว่าแดนผู้ตายคนตายก็คือคนที่อยู่ในความความผิดความบาปแดนก็คืออยู่กันเยอะๆดังนั้นเองวันนี้กำลังบอกว่ามีสถานที่ของคนที่ตายเนี่ยนะครับนะก็คือไม่ใช่ป่าช้านะครับแต่กำลังพูดถึงที่ที่สำหรับของคนชั่วเนี่ยนะครับคาสิโนบ่อนการพนันบาร์คลับที่เต็มไปด้วยความมัวเมาธุรกิจแบบนี้นะครับเติมเท่าไหร่เราคิดดูนะครับ คนยิ่งมีศาสนามากขึ้นก็ยิ่งเป็นแบบนี้มากขึ้นธุรกิจพวกนี้ก็ยิ่ง ดิบดีมากขึ้นเพราะอะไรครับเพราะปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับคนยิ่งห่างไกลจากความถูกต้องมากขึ้นแดนคนตายจึงพร้อมจะเปิดรับต่อไปอันที่สองครับเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มคือครรภ์ของหญิงหมันครรภ์หญิงหมันคืออะไรครับ หญิงหมันก็คือตัวเองไม่มีโอกาสจะมีบุตรใช่ไหมครับสมัยก่อนความพระคัมภีร์ในตอนที่กำลังพูดถึงเมื่อประมาณ สามพัน ปีที่แล้วกำลังหมายถึงอะไรครับกำลังหมายถึงว่าความปรารถนาในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ความฝันแบบเลื่อนลอย เราก็รู้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เคยถูกเติมเต็มนะครับดังนั้นเองอย่าฝันเลื่อนลอยต้องอยู่บนความเป็นจริงนะครับพระคัมภีร์บอกว่าสิ่งสิ่งเหล่านี้จะไม่มีวันเติมเต็มถ้าเราโมเดฝันเลื่อนลอยตลอดเวลา ถ้าเราโมเดฝันว่าคริสตจักรจะพระเจ้าจะอวยพรแต่ไม่ประกาศฝันไปเถอะครับพระเจ้าจะไม่อวยพรค่านิยมเหมือนกันครับบางคนอยากจะได้ชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองฝันไปเรื่อยๆฝันไปเรื่อยๆและสุดท้ายเป็นไงครับอันตราย ธุรกิจขายฝันทั้งหลายซื้อหวยซื้อเบอร์จึงได้ดิบได้ดีถามว่าคนรู้ไหมครับว่าการซื้อหวยซื้อเบอร์นั้นมันเป็นสิ่งที่มาจากกิเลสตัณหาของตัวเองทุกคนรู้ดีครับแต่ว่าเพราะอะไรครับเพราะครรภ์ของหญิงหมันไงครับปรารถนาในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้และสังเกตนะครับ คนที่ถูกหวยมาหลายครั้ง ก็ไม่ได้รวยครับเพราะอะไรทราบไหมครับเพราะเมื่อเขาถูกมาเขาก็ใช้หมดพวกเล่นการพนันก็เหมือนกันคล้ายๆกันนะครับอันที่สามครับแผ่นดินที่ไม่เคยอิ่มน้ำแผ่นดินกับน้ำนั้นเป็นสิ่งของคู่กันกำลังพูดถึงความต้องการพื้นฐานของชีวิตของคนเราเหมือนกับผืนดินต้องการน้ำแน่นอนครับว่าลดน้ำลงไปเท่าไหร่ก็จะไม่พอ แม้ว่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญพี่น้องต้องฟังดีๆนะครับ แม้จะเป็นเรื่องที่สำคัญปัจจัยสี่ของคนเรา มันก็เป็นเรื่องสำคัญแต่ขอบอกนะครับว่าเราจะเติมให้มันอิ่มเท่าไหร่มันก็ไม่อิ่มหรอกครับเพราะอะไรครับคนเราอยากจะมีมากขึ้นดังนั้นเองในหลวงรัชกาลที่เก้าเลยสอนถึงเรื่องของความพอเพียงและพระเยซูคริสต์เจ้าก็สอนถึงเรื่องความพอใจนะครับเปาโลก็เน้นย้ำเรื่องความพอใจเสมอข้าพเจ้าพอใจในสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานให้สามสิ่งละอันที่หนึ่งแดนคนตายซึ่งหมายถึงสถานที่ที่เต็มไปด้วยความมัวเมาสองครรภ์ของหญิงหมันซึ่งหมายถึงความปรารถนาที่เป็นไปไม่ได้อันที่สามแผ่นดินที่ไม่เคยอิ่มน้ำก็คือความต้องการพื้นฐานของชีวิตที่เติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มประการที่สี่ก็คืออะไรครับก็คือไฟ ไฟเนี่ยนะครับเล็งถึงการพิพากษาเราจะสังเกตว่าพระเจ้าพิพากษาวันแล้ววันเล่าคนก็รู้ว่า วันแล้ววันเล่า พระเจ้าก็ลงโทษมนุษย์ แม้แต่ในคุกนะครับเราเห็นไหมครับว่าคุกปัจจุบันนี้คุกแน่นจนต้องนอนตะแคงครับเนื่องจากคนรู้ดีครับว่าการพิพากษามาถึงแต่เติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มครับเพราะอะไรครับเพราะไฟในตรงนี้เนี่ยนะครับการพิพากษาเมื่อมาถึงคนคนก็ยังวิ่งพยายามวิ่งไปหาตัณหาของตัวเองและสุดท้ายนะครับมันก็อันตรายแต่ขอบคุณพระเจ้าครับพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าจะทรงช่วยเหลือเรา ให้คนที่อ่อนแอได้กลายเป็นคนเข้มแข็งเราสามารถหลุดจากแดนคนตายหลุดจาก ครรภ์ของหญิงหมัน นะครับซึ่งปรารถนาในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เราจะหลุดจากความต้องการที่ไม่พอใจและเราจะหลุดจากการถูกลงโทษเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากพระเจ้าจะเป็นผู้ทรงเติมเต็มให้กับเราแทนที่สิ่งเหล่านั้นขอพระเจ้าเมตตาครับ